สำหรับคำถามต่อไป นะมีผู้ถามมาบอกฝึกอาปาอานาปานุสติยังไงถึงจะให้เห็น ผลได้ไวครับหลวงพ่อ ก็บอกว่าบุคคลมีความเพียรบากบั่นมั่นคงอยู่เป็นนิจเนี่ยเราต้องฟังให้ละเอียดให้ทุกกระเบียดทุกคำพูดนะ บุคคลมีความเพียร บากบั่น มั่นคงด้วยนะอยู่เป็นนิจอยู่เป็นนิจเป็นศีลเลย มีชีวิตอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งประเสริฐกว่าคนที่เกิดมาร้อยร้อยปีไร้ความเพียร นี่เป็นภาษิตของพระพุทธเจ้า นะเป็นพุทธวจนะเป็นพุทธภาษิต เพราะนั้นเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าโดยตรงเราก็เจริญอานาปานุสติเนี่ยเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนนะทำยังไงให้ได้ผลไว ให้ได้ผลไวสุดแล้วก็ต้องทำให้เกิดความต่อเนื่องดูให้มันต่อเนื่องอย่าดูบ้างไม่ดูบ้างดูห้านาทีแล้วก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แล้วกลับมาดูอีกห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นอย่างนี้ช้า แต่ก็ยังดียังดีกับไม่ทำยังดีกับไม่ดูเป็นการสร้างอุปนิสัยบางทีอาจจะใช้เวลาสักสิบปี นะนี่ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะถ้าเราเปรียบเทียบเฉยๆ ของข้าพเจ้า จากประสบการณ์ <coughs> ส่วนเราดูลมหายใจให้ต่อเนื่องนะสมมติสักครึ่งชั่วโมงเราพยายามไม่ให้เผลอ แล้วดูว่าดูแบบว่าคล้ายๆค้ำแกล้งดูบ้าง นั่งสมาธิเพื่อที่จะดูบ้างไม่ให้เผลอเลยหลับตาดู และในขณะเดียวกันอิริยาบถมันไม่เป็นธรรมชาตินะเรานั่งหลับตาอย่างเดียวแต่เราจะเจริญให้ต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เราอาจจะนั่งเอนนั่งพิง นั่งพับเพียบ เราก็ดูมีหน้าที่ดูดูให้ต่อเนื่องพอดูต่อเนื่องมากๆมันมันได้อารมณ์มันก็จะชัดเจนขึ้นมาเองก็เรียกว่าชัดเจนและต่อเนื่อง เมื่อเราดูให้ต่อเนื่องและชัดเจนขึ้นมาได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเนี่ยเราเริ่มสติสมาธิเราเกิดแล้ว ถ้ามันชัดเจนขึ้นมาจนแววไวเกิดขึ้นเนี่ยจนกระทั่งวางได้ ไม่เคร่งไม่เครียดแล้ว ก็เลยก็เรียกว่าเริ่มเห็นตัว ปัญญาแล้วปัญญาโลกิยะแล้วความแจ่มใสเบิกบานเริ่มเกิดขึ้น แล้วก็ได้อารมณ์ จากการเจริญสมถะก็คือดูลมหายใจเจริญสติสมาธิได้ได้อารมณ์ขึ้นมา จะให้ได้ผลไวต้องให้มีความชัดเจนและต่อเนื่อง นะอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกนะให้ฟังว่าบุคคลมีความเพียรบากบั่นมั่นคงอยู่เป็นนิจ สมมติชั่วโมงหนึ่งเราบากบั่นมั่นคงเป็นนิจสักชั่วโมง มีชีวิตอยู่เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งประเสริฐกว่าคนที่เกิดมาร้อยปีไร้ความเพียร คนที่ฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างที่ใช้เวลาสิบปีเนี่ยสู้คนที่ฝึกสักสองสามวันนะอย่างเต็มที่เลยอย่างขมีขมัน นะ คนที่ฝึกแบบวันหนึ่งคืนหนึ่งหรือสองสามวันเนี่ยดีกว่าคนที่เกิดฝึกมาสิบปีแล้วก็ ฝึกแบบชนิดที่เรียกว่าการงานอะไรที่ย่อหย่อนเราให้ดูลมหายใจนะให้ให้เอาลมหายใจเนี่ยเป็นการงานให้เจริญสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย การงานอะไรที่มันย่อหย่อนมันมีผลน้อย บางคนเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยใช้เวลาสี่ปีบางคนก็สามปีครึ่งบางคนเรียนนั้นแปดปียังไม่จบเลย <laughs> ก็เลยว่า แทบจะเป็นปู่เฝ้ามหาวิทยาลัยเลย เพราะนั้นก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างสบายสบายเราจะเราชอบยังไงถ้าเราชอบให้เห็นผลเร็วเราก็ต้องทำก็เรียกว่าปัญญาไม่มีกับผู้ไม่พินิจความพินิจย่อมไม่มีกับผู้ ผู้ไร้ปัญญา เพราะนั้นเราถ้าเราจะให้เกิดผลเร็วก็คือตัวปัญญา ได้รู้แจ้งเห็นจริงเร็วๆเนี่ยเราก็ต้องมีพินิจพินิจก็คือก็เกิดจากการเจริญสตินั่นเอง ทำให้เกิดสมาธิ ถึงจะเกิดผลไว และอย่างการปฏิบัติตัวเองเนี่ยถ้าเราทำอย่าให้มันอิ่มเกินไปนะเพราะว่ามันมีนิวรณ์เยอะกามฉันทะเนี่ยนั่งๆไปก็นึกถึงเรื่องกาม เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสนั่งๆไป พยาบาทนึกถึงพยาบาทโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้อะไรถีนมิทธะง่วงเหงาหานอนว่ามันอ้วนไงมันอิ่มสมบูรณ์เกินไป อุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญจิตก็เกิด งุ่นง่าน นะ วิจิกิจฉาก็เกิดความโอ้ยมันจะมีจริงหรือธรรมะพุทธเจ้า เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเจริญนะเจริญในตอนท้องอิ่มเนี่ยบางทีมันก็ง่วงแต่ถ้าเจริญตอนท้องว่างเนี่ย ถ้าเราฝึกสติมาดีๆเนี่ยบางทีก็เข้าได้อย่างรวดเร็ว นะ ก็เจริญแบบให้ชัดเจนและต่อเนื่องนะดูลมหายใจความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกแล้วกันให้ชัดเจนต่อเนื่องอะ เอาเลยอย่างไม่เคยฝึกก็เอาสักสามวันพยายาม เผลอบ้างช่างมันนะเราก็ทำวันแรกๆมันอาจจะหงุดหงิดหน่อยวันสองวัน พอเริ่มเข้าสู่วันที่สามมันจะเริ่มดีแล้ว เหมือนเราสีไม่ขีดไฟใหม่ๆก็สีไปสีไปสีไปไม่ได้เรื่องสักทีพอสีไปได้ระยะมันมาความร้อนมันถึงปุ๊บมันก็จะเริ่ม ถ้าเราสีต่อไฟก็ไม่ถ้าเราไม่สีต่อความร้อนก็ลดระดับลง แล้วเราก็ต้องมาเริ่มกันใหม่พอเริ่มสีใหม่ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ทำให้ชัดเจนต่อเนื่องนะ แล้วมันจะเกิดผลเร็ว เกิดมาทั้งทีอย่าให้เสียชาติเกิด